หน้าตาดีมากจริงๆนะครับ
อืม
เดี๋ยวต้องมาชิมกันแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไง สิ่งหนึ่งที่คือแบบงงมากคือพี่ปิ๊กบอกว่าใช้ ช็อกโกแลตทำพะโล้
ใช่วันนี้เราจะใช้วีแกนโนเทลล่า
คือ เออซึ่งเป็นตัวช็อกโกแลต
เนาะ
spread ของเราที่ขายดีมากๆเนี่ยแหละทำ
ใช่ ใช่มาทำพะโล
พะโล้ คำถามคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจในการเอาเนี่ยมาใช้
จริงๆอะมันมีขาหมูพะโล้บางเจ้าอะเขาใส่โกโก้นะ
เออ จริงเหรอ
มันจะได้มีแบบมีสีน้ำตาลไง
อ๋อ
อ่ะแล้วเราคิดดูพะโล้มันก็ต้องหวาน
อ่ะ
แล้วจะไปเติมน้ำตาลทำไมอะถ้าเกิดสมมติเรามีตัวโนเทลล่าที่มีความหวานจากตัวอินทผลัมหรือเดท
อืม อืม อืม
ใช่ปะแล้วก็มีสีก็ได้แถมยังมีรสชาติอูมามิจากตัวโกโก้ด้วยจากการ
อืม อื
ferment โกโก้ถูกปะเออก็เลยคิดว่าลองดู
ม นับว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะครับ
อ่ะไม่พูดมาก
งั้นมาลองดูดีกว่า
เอาน้ำใส่น้ำนะคะในตัว
ใช้อะไรบ้าง
โถปั่นโอเค แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอันแรกเลย
ใช้อะไรก่อน
เออก็คือใส่ตัวโนเทลล่าก็คือตัวนี้
อืมครับ
นะคะ วีแกนโนเทลล่าปกติชอบกินหวานไหม
อ่ะอันนี้ให้ ถ้าพะโล้ก็ต้องหวานหน่อยเนาะถึงจะอร่อย
สแตมไปสองช้อน
อืม
อย่าถามอัตราส่วนเพราะว่า ชอบกะ
อืม
นะคะ โอเค
ตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเมนูนี้นะครับท้าทายจริงๆอ่ะแล้วใช้อะไรต่อ
นะคะอ่ะ เสร็จปุ๊บก็คือพะโล้จริงๆเนี่ยมันจะมาจากสมุนไพรห้าอย่างเพราะชื่อภาษาอังกฤษก็คือเป็นเอ่อ
อืม
five spice soup
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีอ่านี้อะไร
ครับ
cinnamon
อ่าฮะครับตัวอบเชยเนาะ
นะคะ แล้วก็มี
อันนี้โป๊ยกั๊ก
โป๊ยกั๊กนะคะหรือ star anise โป๊ยกั๊กจันแปดกลีบ
อืม ครับ อืม
อันนั้นไม่นับอันนั้นเป็นส่วนเติมเต็ม
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อ๋ออ๋อโอเค
นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่สร้างรสชาติก็คือ
ผักชีนั่นเอง
ผักชี
ใช้สองใช้สองต้นเหรอเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็กระเทียมนะครับ
เทียมกระเทียมเลยนะคะใส่ลงไป
อืม
เนาะแล้วก็พริกไทยนะคะ
อืม
แล้วก็ปกติชอบกินเผ็ดไหม
เผ็ดได้
พี่ชอบพี่จะใส่ให้หมด นะคะมีกระเทียมไปแล้วส่วนตัวผักชีเนี่ย
อืมอ่ะเดี๋ยวจัดการให้ให้ทำยังไงบ้าง
อ่าก็คือเอาเฉพาะตัวที่เป็น ตัวสเต็มอะค่ะตัวต้นอะอันนั้นเดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้าเพราะว่า
อ๋อ
น้องตั้มถนัด
แล้วลากลากเอาไหม
รากเอาหอมดี ทั้งต้นเลยค่ะ
แล้วก็ต้องทำอะไรไหม
ก็อาจจะหั่นเป็น
อ๋อแว่นแว่นนะครับ
บ้องๆนิดนึงเนาะ
โอ้โหนี่คือขา
เธออย่าหั่นแรงสิฉันจะเสียวนิ้วจริงๆเลย
ขาหมู
ทำอย่างกัน
อะไรขาหมูเหรออุ้ยไม่ได้สิ ของเราเป็น
นี่ รากผักชีลงไปนะคะมีน้ำ
อ่าฮะ
ครบแล้วแล้วก็ซีอิ๊วขาว เนาะ
เยอะไหม
ปกติอะด้วยความที่โนเทลล่ามันไม่มีความเค็มเลยนึกออกไหม
อ่าใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พี่ก็เหยาะไปประมาณยี่สิบหยด อันนี้
ยี่สิบหยดนะครับ
นะคะเป็นซีอิ๊วขาว อย่างดีหอมหมักด้วยวิธีธรรมชาติปราศจากผงชูรส
อืมอืมครับ อืม
นะคะใส่ ได้แล้วก็ไม่มีครกไม่ใช่ประเด็นก็มีเครื่องปั่นดีๆก็สามารถอยู่นะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำแกงพะโล้ละ
หรอ
ขั้นตอนนี้พอเราได้น้ำแกงพะโล้แล้ว
เติมกลิ่น อืมคือมันมีกลิ่นพริกไทยแน่ๆมีกลิ่นผักชี
อ่า
กับเหมือนผสมโกโก้เย็นอยู่ในนั้น
ค่ะ อ่าเดี๋ยวลองยังไม่จบ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
อย่าเพิ่งปรามาสนะคะ เราก็เอาน้ำแกงพะโล้ใส่ในหม้อเนาะ
อืมครับ ใช่แล้ว
หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะต้มเคี่ยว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  โดยสมุนไพรสองตัวที่เราจะใช้ก็คือ
ตัวไหนเอ่ยนี่
cinnamon stick
นะครับ
หรืออบเชยนะคะแล้วก็
ต้องหั่นอะไรไหมเนี่ย
เธอหั่นให้ได้ไหม ถ้าเธอหั่นได้ฉันจะให้เธอหั่นนะคะใส่ลงไปสักสองแง่งนะคะเสร็จปุ๊บเอ่อ
อ๋อ อ๋อโอเค
star anise นะคะ
ครับ
จันแปดกลีบ
อืม
หรือภาษาจีนก็คือโป้ย
โอ้ยครับ
แปลว่า
ไม่รู้
โป้ยเซียน
อ๋อแปลว่าแปดแปดถูกป่ะโป๊ยแปลว่าแปดอ๋อ
แปดเพราะว่ามันมีแปดกลีบ นะคะก็ใส่ไปสักเอ่อสามดอกก็ได้ค่ะ
โอเค อือหือ
ชิวนะคะลงไป
ครับ
แล้วก็เคี่ยวเนาะระหว่างนี้ก็จะให้น้องตั้มมาค่ะเขาเด็ด
อืม
ไอ้เขา พิชเอาเม็ดออกนะคะก็คือตัวนี้ก็คือพุทราจีน
อืม ภาษาจีนนะครับ
ภาษาอังกฤษก็คือ red date ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะแล้วก็อันนี้คืออะไร
อันนี้ เอ่อโกจิเบอรี่ อ่าฮะ
เก๋ากี้
เออเก๋ากี้
นะคะ
นะครับอร่อยนะนี่อันนี้กินเปล่าๆหมายถึงว่ากินเลยก็ยังอร่อยเลย
เอาเอาสิกินเลยอยากเห็น
เอาทำไมอะมันกินได้ไหมหรอ
ก็อยากเห็น
<laughs>
นะคะก็คือเป็นตัวโกจิเบอรี่นะคะก็ใส่ลงไปเนาะ
ช่วยเรื่องอะไรอ่ะเปรี้ยวให้มันเปรี้ยวขึ้นหรือว่ามันยังไง
อ่าจริงๆมันมี study นะว่าโพลีแซคคาไรด์ที่อยู่ในตัวเก๋ากี้อ่ะมันช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะ
อ๋อ
เออช่วยแบบดีกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ
อ่าโอเค อืม
เป็นไงเธอดมดมกลิ่นมันพะโล้หรือยัง
อืม กินพะโล้แล้วนะตอนเนี้ย
นะคะแล้วก็เพิ่ม
ทำเป็นเล่นไป
texture นะคะ เมื่อเช้าทำน้ำพริกเห็ดหอม
ครับ
นะคะมีน้ำมีเห็ดหอมที่เราแช่ไว้นะคะแช่ในน้ำเย็นเนาะ
อืม อ่าฮะครับ
เพื่อคงความอูมามิเอาไว้นะคะ อ่าแล้วก็จะใส่เห็ดหอมพร้อม ขาเห็ดลงไปเนาะ
อืมครับ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ค่ะ
อืม สีดูดีเลยสีเข้มนะครับอันนี้
พะโล้มากสุดท้ายขาดไม่ได้นะคะ แหล่งโปรตีนสำหรับพะโล้
อืม
ถ้วยนี้นะคะจริงๆโนเทลล่าเรามีโปรตีนอยู่แล้วเพราะมีใส่ถั่วลิสง
อ่าใช่
นะคะมาจาก homemade peanut butter ที่เราทำเองอุ้ยแกะไม่ออกอะ
กรรไกรไหมครับ อันนี้อุ้ย
นะคะ
นะครับ
ระวังน้ำน้ำกระเด็นนะคะ ใส่ครึ่งก้อนพอเนาะ อ่าใส่ครึ่งก้อนพอ
อ่าเดี๋ยวอันนี้หั่นให้เอาไส้ไหนดีครับ
หั่นสี่
อ๋อเหรอ
อืม
เออ อ่ะ อุ้ยอุ้ย
จะรู้ว่าโนเทลล่าทำพะโล้ได้
จริง หน้าตาดูดีมากเลยนะครับ
อืมค่ะให้ดู ไม่เห็นนะเห็นไหม
เห็นเห็นนิดนึง
อ่า ได้แล้ว จริงๆแอบอยาก
นี่พี่ปิ๊กต้องใช้ skill โอเค สวยงามมากๆนะครับอ๋อลืมผักชีด้วยใช่ไหม
อืมเพราะน้องตั้มชอบโรยหน้า
อืม อ่ะ
ก็ดูกลิ่นสิ
โอ้ กลิ่นมาแล้ว
อย่าบังเต้าหู้ฉันนะ
เอาอันจริงอันเดียวก็พอแล้วเนาะ สวยแล้ว
ปกติโรยโรยโรยเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ
แต่แค่นี้สวยกว่า
อ่า
อ่า
เสร็จพะโล้
เสร็จ
โนเทลล่า
หน้าตาดีมากจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องมาชิมกันแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืม
อืม โห อืม โอ้ อร่อยดีเนาะ
พะโล้ไหม
เออพะโล้
สีได้ไหม
แปลกดีสีได้เลยนะครับเนี่ย
original เลยเนาะน้ำมันก็ไม่ใส่
อืม
เพราะใช้ความมันจาก
ใช่
homemade peanut butter อยู่นี้แล้วไง
อืม
ง่ายไหม
อืมจริง มีมีโนเทลล่าอยู่ที่บ้าน
ใครจะบอกว่าวีแกนโนเทลล่าเอาไปปั่นสมูทตี้ทำขนมทาขนมปังได้อย่างเดียว
เออ
พะโล้นางก็สามารถ
มหัศจรรย์จริงๆคือต้องบอกเลยต้องใช้คำนี้เลยนะครับ
เออ ค่ะ
เจ๋งมากๆจริงๆทำก็คือง่ายมากเลยนะเท่าที่เมื่อกี้ดูแค่เตรียมวัตถุดิบอ่ะเอาทุกอย่างมาใส่รวมกัน
อืม
เสร็จแล้ว
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปหุงข้าวกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก
เออ ครับ แล้วไว้พบกันครับ